เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงได้ดูอ่อนกว่าวัยอย่างไม่น่าเชื่อ งานวิจัยล่าสุดเผยว่า มวยไท่เก๊กอาจเป็นกุญแจสำคัญในการยืดอายุสมองและร่างกายให้ดูเด็กลง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าผู้ที่ฝึกมวยไท่เก๊กสม่ำเสมอ มีความยืดหยุ่นของหลอดเลือดมากขึ้น ช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ยิ่งกว่านั้น การฝึกมวยไท่เก๊กยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ดูแก่ก่อนวัย การเคลื่อนไหวช้าๆ ของมวยไท่เก๊ก ช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้รู้สึกผ่อนคลายและฟื้นฟูร่างกายได้ สถิติที่น่าสนใจคือ ผู้ที่ฝึกมวยไท่เก๊กอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เพียงแต่ทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายและจิตใจ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกสดชื่นหลังการฝึกมวยไท่เก๊ก ความสงบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ต่างจากการปล่อยใจให้ล่องลอยกลางธรรมชาติ หากต้องการค้นพบความลับของการดูอ่อนกว่าวัย มวยไท่เก๊กอาจเป็นคำตอบที่คุณตามหา